โอ้น้ำอย่างงามเลยครับผม ปิดตาโบ๊ะเลยอ่ะ ครับผมสวัสดีวันที่4ครับผม นู่นครับตามอยู่ตั้งนาน บนยอดเลยครับผม ไม่รู้จะเห็นไหม โอ้ไม่เห็นครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับเพื่อนๆรังไม่ค่อยโตแต่หัวน้ำฟองอยู่ งามๆอยู่ครับ น่าจะพอได้แหละ โน่นตอมอยู่มุมทางถนนเต็มเลย ผมก็วนหาอยู่ตั้งนานครับ น่าจะพอได้อยู่ครับ หัวน้ำมันป่องๆอยู่ นี่ครับต้นมะค่าแต้ อากาศครึ้มทั้งวันเลยครับ โน่น ย้อนแสงหน่อยครับ ซูมไม่รู้จะเห็นไหม ใช่ครับดำๆ พอได้อยู่ครับหัวน้ำป่องเลย ดูมุมนี้ครับ โอ้มุมนี้ก็มืดเหมือนกันครับผมเพราะฟ้าอากาศครึ้ม นู่นครับ กระดึบเอาครับผม ไปครับเดี๋ยวไปทำครบก่อน เดี๋ยวฝนตก โอ้น้ำอย่างงามเลยครับผม ปิดตาโบ๊ะเลยอ่ะ เดี๋ยวหาที่เด็ดกล้องไว้ตรงนี้นะครับ ใช่จริงเดี๋ยว วัวก็เข้ามาใกล้ครับ โอ้ ดวงเป็นไรไม่รู้ ทำครบอยู่ตั้งนานไม่มีใครมา
เดี๋ยวจริงๆครับ
โอ้ผม โอ้ แต่ข้างหลัง อย่างเสียว โอ้น้ำครับ งามเลย ปลายกิ่งครับผม เดี๋ยวเอาตัวอ่อนครับ นี่ก่อน เสียว โอ้ เสียวแรง เสียวจริงๆ วัวก็จะมา ใส่ถุงหย่อนลงก่อนครับ วัวมา โอ้ งามเลย หย่อนลงก่อนครับ โอ้ เสียว เก็บมีดก่อน หย่อนลงก่อนครับผม โอ้ พุ่มหนาม มาแล้วครับ ไปครับผมลงครับผม ครับผม น้ำ ยังงามนะครับ น้ำยังงามเลย ดอกมะค่าแต้ครับผม อันนี้ดอกมะค่าแต้ล้วนๆเลยครับนี่ ก็เลยจะออกใสๆหน่อยครับผม ถ้ามีปนไอ้นี่หน่อยก็ ปนดอกพระพาหน่อยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับผมออกเหลืองด้วย สวยๆครับผมแต่กลับไปบ้านไปชั่งน่าจะ2 โลอัพอยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวตามเจอแต่ล่างนี่ก็บ่าย 3แล้วครับนี่ <laughs> เดี๋ยวผมซ้อนถุงก่อนครับผม เดี๋ยวถุงแตก ไปครับผม ครับถึงบ้านแล้ว น้ำงามๆ ชั่งดูครับผม2 โลว่าแล้ว2 โล 1 ขีดครับนี่2 โลเกือบ2 ขีด งามๆครับ ตัวอ่อนก็เยอะอยู่ครับตัวอ่อนเกือบเต็มเหลือนิดเดียว งามอยู่ครับขอ น้ำสวยครับ ตามตั้งนาน ข้ามไปข้ามมาไม่เจอสักที ป่าใหญ่หายากครับ